เราประกาศผลกันวันไหนว่า 12 ตุลาคม แล้วนี่มันวันที่ นั่นแหละฮะ โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราจะทำการแจกรางวัลกันวันนี้เราจะทำการอัดวิดีโอแล้วก็แจกรางวัลกันด้วยนะ เพื่อที่จะบอกว่าผลของเราเนี่ยผลรางวัลของเราเนี่ยมาด้วยแบบว่าสุจริตเที่ยงธรรมถ่องแท้แล้วก็มีความโปร่งใสมากนะฮะตอนนี้เราได้รวบรวมรายชื่อนะผมของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในการแจก Arduino ฟรีนะผมรวมทั้งเคสด้วยนะครับผมตรงนี้ฟรีเลยนะครับผมจะส่งไปถึงบ้านเลย แน่นอนครับผมว่าเราก็ได้เรียบเรียงโอ้โหคนที่เสนอไอเดียมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึง 16 ท่านด้วยกันนะแม้ว่าเป็นจำนวนน้อยแค่นี้เนี่ยแต่เราก็ต้องใช้วิธีที่เที่ยงธรรมที่สุดนะในการที่ตัดสินผลรางวัลในครั้งนี้เนาะซึ่งก็แน่นอนครับผมว่าเราจะใช้วิธีที่โปร่งใสนะผมและยุติธรรมที่สุดนั่นก็คือการ สุ่มนั่นเองนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการเข้าเว็บสุ่มกันเลยครับโอเคครับผมว่าเราจะใช้ random.org ตัวนี้เนี่ยในการสุ่มนั่นเองนะครับโดยเราจะใช้เลข1ถึง16 แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าสุ่มได้เลขใครเนี่ยคนนั้นได้รับรางวัลไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นคำตอบดีหรือไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้โควต้าครบหรือใช้โควต้าเกินโอเคครับผมเราจะใช้ตัวเว็บไซต์นี้ในการสุ่มเลยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าใครเนี่ยมีลำดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยครับโอเคครับผมมาอยู่ในหน้า random.org อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเราจะเตรียมสุ่มกันแล้ว 3 2 1 กด ได้หมายเลข6นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าหมายเลข6นี้เป็นใคร โอเคครับผมเราอยู่ลำดับที่6แล้วนะครับผมมาอยู่กับคุณมะมะมะหมานะครับผมคิดว่าเทคโนโลยีในภายภาคหน้าจะมีความก้าวหน้ามากไปอีก100 เท่าคนเราอาจจะไม่ต้องเหนื่อยหรือทำอะไรยากๆและคิดว่าต่อไปจะมีเทคโนโลยีในการอำนวยความสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับผมแม้ว่าเห็นไหมครับผมแม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเสนอไอเดียแบบสุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเราใช้วิธีที่เที่ยงธรรมที่สุดครับแล้วขอแสดงความดีใจกับคุณมะมะมะหมาด้วยนะครับผมเย้ โอเคครับผมถ้าเกิดว่าจบตอนนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีนะผมกิจกรรมต่อๆไปอีกนะผมติดตามได้ใน Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมอย่าลืมนะผมติดตามด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ